สวัสดีครับโค้ชวิทย์นะครับวันนี้วันที่ 16 กันยายน 2565 เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันรายวันเหมือนเดิมครับจากเมื่อวานได้มีการวิเคราะห์ไว้ว่าราคามีโอกาสที่จะปรับลงต่อนะครับสุดท้ายราคาได้ปรับลงมาภายในวันเดียวนะครับลงมาประมาณ 3,100 จุด ปัจจุบันราคาจะอยู่ที่ 1663 เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ทองคำจะไปในทิศทางไหนครับเรามาดูกันที่ Time Frame H4 นะครับกรอบเทรนใหญ่เป็น downtrend ราคายังวิ่งอยู่ในกรอบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่งผลไปใน Time Frame H1 ยังไงครับ Time Frame H1 นะครับเราจะเห็นได้ว่าราคายังวิ่งลงมาในกรอบ downtrend และเราจะสังเกตได้ว่า RSI ทำ high ค่อยๆต่ำลงตามเทรนของ downtrend นะครับแต่เนื่องจากราคา ลงมาอยู่ในบริเวณ oversold แล้วนะครับลักษณะนี้กราฟมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะครับโค้ชจึงมองว่ารอจังหวะให้ราคาเด้งขึ้นและเข้าสถานะ sell ที่เป็นต่อตามแนวต้านต่างๆที่โค้ชจะให้ไว้นะโค้ชจะให้แนวต้านแรกไว้อยู่ที่ 1675 แนวต้านที่ 2 1680 แนวต้านที่ 3 1685 แนวต้านที่ 4 1690 ส่วนแนวรับหรือแนวทำ TP นะครับก็จะอยู่ที่ 1657 1652 1649 และตัวสุดท้ายคือ 1646 โค้ชจะให้ SL ไว้นะครับอยู่ที่ 1695 เพียงวันเดียวนะครับกราฟราคาทิ้งดิ่งลงมาร่วม 3,100 จุดและทำ lower low ใหม่ อะไรที่ทำให้ราคาทองคำทิ้งลงมาขนาดนี้ก็อาจจะเกิดจาก ปัจจัยต่างๆที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ก็อาจจะเนื่องจากนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับการขึ้นดอกเบี้ยที่มีการคาดการไว้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ย 1% นะครับค่อนข้างมากการคาดการณ์ลักษณะนี้มีผลต่อราคาทองคำที่มีการกระชากจึงแนะนำนักเทรดในช่วงนี้ให้ใจเย็นๆในการออกออเดอร์นะครับรอตัวเลขการคาดการณ์ให้ออกมาชัดเจนแล้วนักเทรดที่มีออเดอร์ติดอยู่นะครับพยายามเคลียร์ให้เรียบร้อยเพื่อรองรับสถานการณ์ผันผวนในอนาคตที่จะเกิดขึ้น สำหรับท่านที่ติดตามบทวิเคราะห์โค้ชนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและขอให้วันนี้พอร์ตฟ้ากำไรกันทุกๆท่านนะครับ